โอ้โห
ครับผม
พี่ชายเอาพี่ชายบ้านนี้ไปไหนโอ้โหแน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอน โอ้แน่นอนแน่นอน
โอ้โห ปีใหม่ทีนึง
โอ้แน่นอนแน่นอน
เฉลิมของภาวะโอ้โห
แน่นอนแน่นอนยังไงเอาอยู่เอาอยู่
แน่นอน เอาบัง
แน่นอนแน่นอนครับผม
คนนี้เอาอยู่เลยโอ้โห
แน่นอน
นี่วันนี้ปีใหม่สวัสดีปีใหม่
ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ
ต้องขอให้พี่
ได้เลยแน่นอน
เฮงเฮง รวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ
ครับผม ครับผม
พี่ชาย
โอ้แน่นอนเอาอยู่ยังไงก็เอาอยู่
โอ้โห พี่คิดถึงบ้านนี้ด้วยบ้านนี้ไม่อยู่นะพี่นะโอ้โห
มาคนเดียวก็เฟี้ยวได้
พี่ คนเดียวคนเดียวก็เพียวแล้วพี่นะโอ้โห
ครับผม แน่นอนครับแน่นอนครับโอ้โห
บ้านนี้ลืมแล้วนะ
แน่นอน
ขออนุญาตขออนุญาตโอ้โห
โอ้แน่นอนงั้นเข้าแน่นอน
นะพี่นะโอ้โหไปต้องอย่างนี้พี่
แน่นอนครับแน่นอนนะ
นะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้บางอย่าง
แน่นอน แน่นอน
แต่ยังไม่หมดหวัง
ยังไม่หมดหวัง
เราต้องไปกันต่อ
ใช่ชีวิตยังมีอยู่ต้องสู้ต่อไปครับแน่นอน
เลือกเป็นหวัดได้เป็น
แน่นอน
respect respect respect
แน่นอนเนี่ยแน่นอน แน่นอน
แน่นอน respect respect โอ้โห
แน่นอน แน่นอนแน่นอน
คิดถึงบ้านหลังนี้เลย
โอ้โหแน่นอน
โอ้โห
โอ้โหแน่นอนตัวจริงเสียงจริงเลยสสมาเองเลยวันนี้
มันต้องอย่างนี้ อย่างนี้เลย ยังไง
สุดยอดสุดยอด
ขออนุญาตฝากพี่อีกสักสองอัน
ได้ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับโชคดีปีใหม่นะครับโอ้โห
ให้กับญาติพี่ครับพี่ โอ้โห แล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม
สุดยอดสุดยอด
ต้องเริ่มที่บางไผ่
โอ้โหแน่นอน
บางไผ่แปลว่า I love you
แน่นอน มาคนเดียวก็เฟี้ยวได้แน่นอน
มาสิเอาคนเดียวเอาอยู่
เอาอยู่ฮะคนเดียวเอาอยู่แน่นอนแน่นอนนะ
มาเป็นโบกี้บัน พี่ตามนั้นตามนั้น
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คิดถึงบ้านนี้มากโอ้โหขอบคุณพี่ครับ
โอ้โหสสมาเองเลยนี่แน่นอนแน่นอน
สุดยอดสุดยอดพี่ respect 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 เอา
มินบุรีสะพานสูงแน่นอนมินบุรีสะพานสูงแน่นอนครับ
เฟเวอร์เมื่อก่อนที่เบอร์ 5 ตอนนี้เดี๋ยวพัดลมไม่ว่าไงไม่ว่าไงพี่
เบอร์5 ดิ เบอร์5 แน่นอนประหยัดไฟด้วยเบอร์5ประหยัดไฟแน่นอนโอ้โหแน่นอนครับผมครับผม
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ ไม่รบกวนเวลาพี่เยอะ
ครับผม
ที่นี่เฮงสุดๆ
ครับผม I love you ครับ I love you แน่นอน
แล้วไม่ธรรมดา พี่เฟเวอร์เฟเวอร์ I love you
แน่นอน I love you ครับผมเหมือนเดิม
เฟเวอร์โอเคพี่ตามนั้น
ครับผมโชคดีครับผม
ตามนั้นพี่